สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามนะครับ ก็ เป็นอีกช่องหนึ่งที่ให้ความรู้นะครับ ซึ่งผมอาจารย์สุทัศน์ Munketwit เป็นข้าราชการครูบำนาญ ก็เกษียณมาได้สิบปี ซึ่งได้สะสมพระมาไว้ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ เข้า จะเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ทีนี้ก็ มีพระ ที่สะสมเป็นมรดกตกทอดมา ผมเกิดมาผมก็มาเห็นพระอย่างเงี้ย ครับเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็พระ กรุต่างๆนะครับ ก็ได้ให้ท่านชมไปหลายคลิป พอเกิด พอรู้ภาษามาก็ ก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้ผม รัก ชอบพระ นะครับ เมื่อสมัยก่อน เป็นเด็กเนี่ยกลัวผีต้องคล้องพระ ก็เลย พระแต่ละที่แต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ย เป็นพระสามขาของ ลพบุรี ทรงเครื่อง ส่วนอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นน่าจะเป็นของ กำแพงเพชร ครับ สามขา ตั้งแต่สมัย หรือไม่งั้นก็เป็น ถ้าเชียงแสนเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีเปลว นะครับ ถ้าอันเนี้ยเป็นยุคของสุโขทัย กำแพงเพชรสุโขทัยอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเชียงแสนต้องเป็นเนี่ยมีเกตตูมนะครับ อันนี้ก็เป็นของยุค ลพบุรี นะครับ อันนี้ก็เป็น เชียงแสน และยังมีธาราวดีเชียงรุ่งนะครับ ก็ไม่ได้เอามาให้ดู เพราะว่า พอเขามี ตัวอย่างให้ตอนเป็นข้าราชการครูก็ได้สะสมพระ ก็เลยมีตัวอย่างเนื้อพระให้ ผมจึงพอมีความรู้บ้างก็เลยมาแนะนำให้กับ ท่าน หลายท่าน แล้วก็ได้ไปพบไปเจอกัน พระที่ได้ตกทอดมาจากปู่จาก ตาจากยายเนี่ย เขาก็บอกเก็บมาโอ้โหน่าจะเป็นร้อยปีเงี้ยไปให้เซียนพระดูเขามาเล่าให้ผมฟังนะ เซียนบอกว่าเก๊ อย่างอย่างพระผมเนี่ยเนื้อระเบิดด้วยเอาไปให้ดูบอกว่าเก๊ ไปเจอน้ำกรดมั่งเจออะไรบ้าง ไอ้เจอไอ้น้ำกรดเนี่ยมันอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่ระเบิดเนื้อเป็นธรรมชาติมันก็อีกอย่างหนึ่ง ผมจึงไม่เชื่อเซียนไงครับ แล้วผมก็ไม่ใช่เซียนแต่ผมอาศัยดูจากของเก่า นะครับเดี๋ยวมาชมกัน ว่าพระแต่ละอย่างที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยผมจะให้ดูเนื้อ เป็นที่ตั้งนะครับผมจะไม่ให้ดูตำหนิ เพราะว่า ถ้าดูตำหนิเนี่ยจบเลย เพราะผมเนี่ย เป็นนักเรียนตั้งแต่มัธยม ครูเขาสอนให้เอาเอาเอาไปกดพิมพ์ไง เอาอันนู้นมากดมั่งอันนี้กดมั่งพอพอพิมพ์พิมพ์เดียวเนี่ยที่ทำขึ้นมา พองัดออกมามันก็ไปคนละพิมพ์เออไปคนละรูปแบบละที่บิดเบี้ยวมั่งอะไรมั่งตำนงตำหนิจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าพระสมัยก่อนเขาใช้ปั๊มเออเขาใช้กดพิมพ์แต่สมัยนี้เขาเรียกว่าปั๊มปั๊มออกมานี่มันจะเหมือนกันเลย แต่กดพิมพ์นั้นบางทีล้างพิมพ์เอี่ยมมั่งไม่เอี่ยมมั่ง ก็แล้วแต่ แล้วเนื้อมากมั่งน้อยมั่งจะไม่เท่ากันเลย จะหนามั่งบางมั่งเพราะเอาเนื้อ เอ่อที่ไปกดพิมพ์ อยู่ที่ว่า คนที่เอาไปกดพิมพ์ ใช้ เนื้อดินหรือเนื้อโลหะมากหรือน้อยนะครับ แล้วเทบงเทเบ้าอะไรไปมันก็ล้นมั่งอะไรมั่งก็ไม่เหมือนกันจะไปดูตำหนิเป็นที่ตั้ง ผมว่าจบนะครับไม่ต้องไปหาแล้วพระแท้นะครับ หรือพระที่ออก ทันยุคเนี่ยอ่ะครับเดี๋ยวมาชมกันเลย คลิปนี้ก็ให้ชมพระเนื้อดินกันนะครับมีสอง พิมพ์สองที่ด้วยกัน นะ องค์แรกนี่จะเป็นพระกรุนะครับนี่พระกรุของ นครศรีธรรมราช อันนี้เรียกว่า ออกจากกุท่าเรือนะครับหรือ วัดท่าโพ พระกุวัด ท่าเรือเนี่ย พิมพ์เนี้ยนะครับเนี่ยนะครับพิมพ์เนี้ย เรียกว่า พิมพ์ปกโพซุ้มเรือนแก้ว โดยการสร้างของ พระเจ้าจันทรภานุ ศรีธรรมโศกราช ในโอกาสเฉลิมฉลองสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์ในปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่อันนี้จะเป็นขุนแผน ชมตลาด นะครับของหลวงพ่อกลวย นะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อกัน เนี่ยครับกุท่าเรือนะฮะ ปกโพ หรือซุ้มเรือนแก้วนะดูเนื้อเนื้อพระกุเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยหลายหลายร้อยปี ก็จะแกร่งเหมือนเหมือน นะ เคาะเหมือนเหล็ก ไม่เหมือนดินถ้าดินนี่จะแป๊ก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 อันนี้ อันนี้จะจะกังวานนะครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับ สวยงามนะครับ นั่งสมาธิ พิมพ์นี้นะ ปกโพ ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยครับ อันนี้ด้านด้านด้านบนนี้จะเป็นปกโพอันนี้จะเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับตำหนิผมจะไม่พูดนะครับนะผมจะพูดให้ให้ดูเนื้อเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ดูพิมพ์นะ จากที่ไหนจากที่ไหนอันนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวมาชมขุนแผนกันบ้าง อันนี้จะเป็นขุนขุนแผนชมตลาด นะครับในประวัติ นะฮะ แล้วก็อันนี้จะข้างนี้จะถือดาบ ดาบ ฟ้าฟื้นและอันนี้ไม่ใช่รัศมีนะ ไม่ใช่รัศมีหรือมณฑลอะไรนะกลางร่มนะครับนะ เขาเรียกว่าขุนแผนกลางร่มชมตลาด ให้สาวๆเนี่ยเดินอ่าเห็นนี่เพราะขุนแผนเนี่ยเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการอยู่ในวรรณคดีนะให้สาวๆนี่ร้องกรี๊ดเลย อันนี้ดีสำหรับ เมตตามหานิยมนะครับ เนี่ย สำหรับคนที่เป็นหนุ่มๆที่ยังไม่มี มีแฟนนะหรือพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ค้าขายทั้งหลาย นะฮะมีควรควรติดไว้แล้ว แล้วไม่โตนะครับไม่โตอ่าดูนะฮะ ก็ กว้าง สองเซน สูงสองนิ้วหรือห้าเซนนะครับ เนื้อดิน นะ ดูองค์ที่สอง ครับนี่ดาบนะครับ ดาบฟ้าฟื้นอันนี้กลางร่ม เรียกขุนแผนชมตลาดนะฮะนี่ สวย ดูเนื้อ เนื้อจะเป็นหินแล้วครับนะ เนี่ยเห็นไหม เคาะ เป็นเหล็กเลย นะฮะ แล้วไม่ไม่มีเป็นไรแต่ถ้า ถ้าพระใหม่เนี่ยถ้าไปเคาะกันอย่างเงี้ย อะไรเขาเรียกอะไร ถลอกถลอกทะล่อนอะไรไปอย่างนั้นนะครับ นะ อ่าก็ให้ชม สองพิมพ์ด้วยกันอันนี้เป็นพระกรุนะครับ จะมีคาบมีไข่แต่ส่วนอันนี้ จะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะฮะ อันนี้กุท่าเรือ ครับ มีคนโทรมากำลังทำ วิดีโออยู่นะครับเดี๋ยวโทรกลับ อ้าวก็ขอฝากไว้ผู้ที่ เห็นพิมพ์พระเฮ้อันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวมาเจอ คลิปของผมก็ จะได้รู้ว่า เออ เป็นพระอะไรนะครับ